สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นขนมอันนี้นะคะ มี3สีคือสีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงนะคะ สีเหลืองเป็นรสเลมอน
เลมอน
สีแดงเป็นรสสตรอเบอรี่
มัน
ส่วน
สีฟ้าเป็นรส
สีฟ้า เป็นอัดโซดาหรือเปล่าไม่รู้นะโอเค
หรือบลูฮาวาย
โซดาเมื่อนำมารวมกันนะคะ จะกลายเป็นรสองุ่นแบบนี้ นี่คือวิธีการทำเป็นของญี่ปุ่นแท้เลยนะคะ ซื้อจากสวนน้ำบางแสน
ส่วนน้ำบางแสนนี้ก็มี
โอเคค่ะ แกะกันเลย
โนมามีโนมาดิโน เล่นไงนะ
ข้างในก็จะมี
โอ้ดี
ข้างในก็จะมี สี ส้มๆนะคะ มีสีเหลือง
อ่ะค้างเลย
สีส้มๆก็คือสีแดงนะคะ สีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ
จากความปุ๊บ
แล้วก็มีช้อนด้วยค่ะ
อ๋อ อันนี้ไว้ผสม
ใช่ นี่นะคะให้ใส่สีฟ้าก่อนเลย
ใส่ลงไปน้อยๆก่อนดิอือหือกระเด็น และไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
กระเด็นเหรอ โอ้แกะไม่ออก
อ๋อช้อนนี่ไง
โอเคค่ะ ตัดเลย
อ่ะ ช้อนก็จะเป็นแบบนี้นะ
อร่อยเปรี้ยวมากเลยนะคะ
นะกินชิมบ้างดิ
เป็นไง
ก็อร่อยดีอะ
นี่นะคะเทลงไปเลย
น้อยๆก่อน
ไม่เป็นไร เทลงไปเลย เงียว นี้นะคะสีสวยมากเลยค่ะออกแบบมุกๆนิดนึงนะคะ
ฮะ
เนี่ยค่ะ สีอาจจะออกมุกๆนิดนึงนะ สีเหลืองค่ะต่อไปใส่สีเหลือง สีเหลืองสีสวยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวคนได้ปะ รสชาติเป็นไง
เปรี้ยว
กินบ้างดิ
เปรี้ยวนะคะนี้ เปรี้ยวมาก
ได้กินแค่นิดหน่อยเองแต่ก็เปรี้ยวๆเหมือนกันนะ
นี่นะคะ
เฮ้ยเปลี่ยนสี อย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็ว
เป็นไงสีเป็นไง สีก็จะออกแบบว่าเทาๆนิดนึงนะคะ
ไม่เทาอ่ะมัน
สีสวยนะคะต่อไปเป็นสตรอเบอรี่
คน
สตรอเบอรี่
รสชาติ
รสชาติ
เหมือนที่เรากินเปล่า กินบ้าง
อร่อย
อะไรดี
อร่อยมาก แต่ละอัน
ไม่ออกเลย
อ๋อ
ไปเลอะมือเจ
ช่างมัน อันนี้จะเหนียวเหนียวนะคะ มันไม่ออกเป็นสีแบบ มันไม่เป็นสี แดงนะมันเป็นสีแบบ เป็นสีแบบว่า สีส้มๆอะนะ
อ้ายติดมือ
ติดมือไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันไม่มีสารเคมีอะไรเลย เป็นของกินนะคะ
นี่ไงลงมาแล้ว โอ้ยเลยเลอะเลอะเลอะ
คนนั่งอีก
มันหนืดหนืดนะ
ไหน
เหมือนสลาม
หนืด นี่นะคะ ก็จะเป็น
สีแบบ
สีอะไรอะ สีแบบนี้เลย
ออกเทาๆนิดหน่อยนะ
คือมันจะเหนียวมากเลยนะคะ ให้ทีชิมก่อนเลย เป็นรสองุ่นหรือเปล่า ใช่ไหม
หวานหวานอ่ะ
หวาน
ก็อร่อยดีอ่ะ
โอเค อร่อย
องุ่นมันหวานหวานอ่ะ
ใช้ได้เลยค่ะ เป็นองุ่นอร่อยมากเลยนะคะ
จริงๆมันจะเป็นสีม่วงไม่ใช่หรอในนั้น ในซองอ่ะ
องุ่นเลยค่ะ อร่อยมาก โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อืม